วันนี้ศรีสวัสดิ์ชวนชิมพามาอยู่กันแถวย่าน บ้านโปร่งไผ่จังหวัดปราจีนบุรี พามาชิมร้านโก้ก๋วยจับยวน ก่อนจะไปดูหน้าตาว่าน่าทานแค่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์และพูดคุยกันใต้คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพี่โก้ครับ เป็นเจ้าของร้านโก้ก๋วยจั๊บญวนอุบลครับ
เสิร์ฟกันที่เมนูแรกก๋วยจับยวนสูตรดั้งเดิม น้ำซุปหอมกระดูกหมู กระดูกหมูที่ให้มาก็ชิ้นโต มีทั้งหมูเด้ง หมูยอไข่ลวกและตีนไก่ แต่หากใครที่ชอบแบบไข่ต้มสุก ทางร้านเขาก็มี อือหือ อร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลย ต่อด้วยเป็นสูตรต้มยำ ต้องร้องว้าว พอรสชาติที่นี่นะ เขาทำถึงเข้มข้นแซ่บจี๊ดจ๊าด ถึงเครื่องสุดๆ กระดูกหมูก็ยังคงชิ้นโตทุกชาม เราสามารถเลือกเส้นได้อย่างตามใจ ไม่ว่าจะเป็นเส้นมาม่าหรือเส้นจับยวน จะเส้นไหนก็เข้ากันเข้ากัน และต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสาขาบ้านโปร่งไผ่ส่วน อี พี หน้าเราจะพาไปชิมร้านอาหารอร่อยย่านไหนอีก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะคะ
ศรีสวัสดิ์ชวนชิม เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย